ไปนะคะ
ดูงานแคปนู่นแคปขายเสื้อแคปไอโก
น่ารัก ไม่น่าไปไป
ฮะ ทีวีเวฟ อ๋อ
มีขายเสื้อพิเศษนะคะ
เสื้อที่ spoil เพลงทั้งหมดแล้วนะ
ใช่ เอาให้เราทุกคนไปมาดูตามที่กันนะคะ
นี่ไงพี่ดูอยู่ ฮะดูว่ามี8เพลงไง เรื่องยังไม่ได้ดูเลย เขาบอกแอปโหลดช้า จริงป่ะ
เข้าไปช่วงแบบ
ตี 5 ตี 5 5 ถึง 7 โมงเช้า
คือก็คือใส่บาตรเสร็จก็มาดูB.Friend งี้เหรอ
อะตอม ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้อะตอมอะตอมทำไมวันนี้
เอาปิดเลย ปิดทำไมวันนี้เลย
ตอม อะตอม อะตอมขา
ต้องเรียกที่รัก
ที่รักที่รัก
เรียกอะตอมไม่หันเรียกที่รัก
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้ เรียกอะตอมไม่หัน
เรียกอะตอมไม่หันเรียกที่รักหันโพลอ
เฮ้อ่ะได้
สุดหล่อ
ต้องเป็นโพสาวแล้ว
โอ้โห
สลับโพส
คุยกันที่อยู่ อะไร อะไรกัน เอามาขอพูดหน่อย ดึงไหมดึงไหม โอ้โห เออเธอต้องดึงเลยต้อง เธอต้องดึงเลยต้องตามองตา
แจงต้องทำท่าอายแล้วล่ะ
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงนี้หิว
ไม่บอกตามที่อยู่ในไทย
เออดู ดูเรียนรู้จดจำนำไปใช้ อ่า อ่า
อะตอมอะตอมขอได้หิวในไทยหน่อย หิวเด็กไทยหิวในไทย
ที่บ้านมีใครแล้วสิ เย็นอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม เอาดีๆเลยนะ
อย่ายอมเอาอีกเอาอีก
โอ้ย
ไม่รัน
ฮึบฮึบฮึบ
แค่สองก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ยากเกินคำบอก ไหวไหม สลับปัก
สลับฝั่ง
ได้ โอเค อดีตเป็นบัลเล่มาใช่ไหมคะ ฝั่งร้อง
โอ้ย
ใส่ผักให้มัน
เขาเล่นรู้อ่ะเขาเล่นรู้อ่ะ
เกิน
อร่อยตรงไหนทำไมชอบกัดกันจังเลยไม่เข้าใจ
มันรอยังไม่กัดเลยนะกัดกินครั้งแรกตอนนี้
อ๋อ
แล้วไม่ใช่ของตัวเองด้วยทำไม แปลว่ายืมเข้ามา
มีโคลายแล้วสารพัดสิ่ง
เดี๋ยวตักให้นะ เพื่อนเลยนะ ไม่ใครรู้
เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะประมาณเกือบ200 คนตรงนี้โอ้โห
โอเคได้มีมนะได้มีมนะ ได้มีมนะ
ได้มีทุกวันไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวมันวันไหนไม่ลงใจ จะมาแบบว่าเดี๋ยวมันมีมุกเดียวก็มีมุกขำขำกันบ้าง
ขำตลอด
ยาก ใช่ เมื่อวานร้อนมาเมื่อวาน ร้อนไหม หนูไม่หนูว่าไม่มี แค่แบบ พี่ซี
ไม่สุดไม่ร้อน
มันเป็นอากาศแบบร้อนแต่ มันด้วยความที่มันอยู่ข้างล่างใต้แบบสะพานก็เลยลมมันไม่ค่อยมา แต่ว่าแบบอากาศแดดไม่ได้แรงเพราะมัน ที่บางไง แล้วก็เราเดินตอนเย็นด้วยอะไรเงี้ยมันร้อน ใจจอยเป็นม่วนจอย
เออม่วนจอยจริงเออ เฮ้ย
ไปแล้ว
ขอร้อง
ขอร้อง
ใครอยู่
ไม่
ใครอยู่
คอนเทนต์ว่าให้ขายสวยบ้าง
ใช่
ขายขำบ้างหนูโดนสั่งห้ามขำ
มันยากนะ มันจะยากนะ
เป็นคนนิ่งๆเป็นคน
อ๋อ
คู่กี่โมง
กูกี่โมงกูกี่โมง
นี่ละ
ตอนนี้
นี่ละนี่ละ ไม่ออกเลยว่ากู
อ่า
อ๋อครูตั้งแต่อะไรนะกัดในไทยเมื่อกี้
อ่า
ครูสามี
ต้อง
ต้อง
เขาบอกว่าเธอไม่อ่อนโยนเนี่ย คนนี้อ๋อคือไม่ก่อน
ไม่อ่อนโยน
อ๋อเขาเป็นคนอ่อนโยนนะอ่อนโยน
กี่โมง
นาฬิกาตายหรือเปล่า
ไอ้คู่ม้าหาเนี่ย
ชอบเวลาหนูเป็นอย่างนี้
เขาทุกเวลาค่ะ แล้วก็มี
ชอบทุกอย่างที่เป็นเธอ
Happy birthday ใช่อ๋อ เมื่อวานเหรอ เธอก็รู้ คนไทย หยุด
เจ็บปีเลยนะ
เออ
สุดหล่อ สุดหล่ออุ้ย
รอ45 องศา
ไม่ได้สิ
อะตอมไปจัดรายการสตางค์อะจำกันได้ปะ
ฮะ
ไปจัดรายการกับ
เนี่ยเหรอ
สตางค์จำกันได้ปะ
เรียกแล้วก็เรียก
ตอม
ไม่ถึงว่าหนูจำตังได้
ฮะ
ว่าแล้วเชียวกะแล้วว่ามันไม่เคยจำใครได้
ฮะ
ตอมมาตอมคนนี้หน่อยพี่ได้เดี๋ยวคนนี้
จ๋า
หัวใจหน่อยหัวใจหน่อย เออ ต้องชมให้ทุกคนเลยไหม
จากบ้าน
พี่อาจารย์บอกไปเดี๋ยวค่อยแย่ง
ได้แล้วแบ่งไหม
แต่เมื่อกี้ได้ไหมได้ปะ
กิน
เดี๋ยวเพิ่งกินตอนนี้
ใจเย็นเจ้ใจเย็นเจ้ถึงบ้านก่อน
หิวแหละส้มหิวแหละ
เต้าหนวดเต้าหนวด
เต้าหนวด
เต้า
เต้าหนวด เต้าหนวด แอคชื่อเต้าหนวด
ชื่อแอค
เดี๋ยวจะเคสก่อน
เดี๋ยวไปหาก่อน
อ๋อ มีนี่ต้องหากี่คนแล้วครับ
มันแบบว่า คุณหน้าคุณเจอคนนี้แล้วก็ต้องเจอคนนี้เจอคนนี้เอาเจอหลายคนแล้วเอาเจอคนนี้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 มันต้องเจอไปเรื่อยๆแต่เราก็จะรู้จักกันไปเรื่อย
อะตอมจำพี่ได้ไหม
ไปเรื่อย
อะตอมจำได้ไหม อะตอมจำพี่ได้ไหม
ๆจำของพี่ไม่เปิดนะไม่เปิดนะ จำได้ว่าพี่คือคนไหน เพราะว่าลูกแก้วนั่งเหมือนเดิมตลอด
แก้วคือใคร
เอ้า ลูกแก้วคือเพื่อนพวกเรา เคสหลังเคสเนี่ย
ไม่ อะตอมต้องจำพี่ดิอะตอมอย่าจำเคสพี่ดิอะตอมต้องจำพี่ดิอย่าจำเคสพี่สิ
อ๋อต้องจำพี่ไม่จำเคสพี่แล้วดูเคสที่เขาแก้ว เอานิ้วชี้ปิดหน้าลูกแก้วอยู่ตอนนี้
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเปิดร้าน
ถึงเพื่อนเหรอ เน่าเน่าของทัน เน่าของทัน
โอ๊ยบ้านเยอะนะของเราอ่ะ
เห็นไหมเขารู้
แก้วชอบทุกคนหมดแหละ
รักทุกคน
เอ๊ เนี่ยเราจะไปไหนรอดแล้วเนี่ย
เอ้ยเอาไปเล่นที่บ้านเลยปะล่ะ
ไม่เอาเอกอะ เราเมื่อเช้าพี่ยังได้ลูกชายตอนนี้เป็นลูกสาวแล้วอ่ะ
ลูกชายลูกชาย อ๋อไม่ถึงเมื่อเช้า เอ้ยตอนนี้ก็เป็นลูกชายได้มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปกินผักขมมา
ตอนนี้เหลือแต่เหี่ยว
งานยากไปไหนคะ
น้ำหนักขึ้นสองแบบ
อ๋อ
อาจจะเป็นไปได้
หนูต้องไปรายการออกกำลังกายกับพี่ซี เดินพี่ซีพาวิ่งขึ้นเนิน
มีแต่กิน ไปหางานก็กินอยู่บ้านก็กิน
ตรงนี้มีงานชุกเลยนะ งานชุกเลยนะ
5 ทุ่มเที่ยงคืนพี่ซียังออกกำลังกายนะ
เริ่มจาก story ผมดำเมื่อไหร่ก็คือจบละไม่เห็นหน้าปิดละ
ถ้าเห็นดำเมื่อไหร่
หมดเวลาสนุกแล้วสิ โอ้ย
วันนี้ไม่ถ่าย วันนี้ไม่ถ่าย
อ่า มาส่งน้องไปฝึกมาคุย มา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 
มีคนถามหา
เข้ามาเสวนา เข้ามาเสวนา
จะถ่ายวอล์กวีค
ต้อง
ทุกคนไม่ต้องพูดอะไรก็ได้หนูแพนเองหนูแพนเอง
ต้องขยับตัวไหม
นี่คือการแหกเอวปะเนี่ย ปกติ
ได้เอาใหม่เอาใหม่ได้เคล็ดลับมาจาก ได้เคล็ดลับมาจากใครนะ
ใครนะ
จาก ร่างกายว่าวิ่งมาจากมือทีเอส ที่รักที่รักที่รัก
ลืมกดอัด ลืมกดอัด
ถ่ายเสร็จแล้วปิ่นปิ่นตามพี่ด้วยนะ
ไม่ติดฝั่งนี้
ปิ่นตามฝั่งที่ยังไม่ลงไม่ลง
ถ่ายกันออกมาให้สวยๆ อ่ะแบบนี้ก็ได้เอาหนึ่งสอง โอเคสวยมากขอบคุณค่ะ
ไปดอกไม้หน่อย ทุกคนคะ มันมีคือมีอีกกลุ่มหนึ่งมีน้อยกลุ่มหนึ่งเขารอใช้ฮออยู่ เพราะฉะนั้นมันหมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวให้น้องๆลาเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวพี่จะเอาอะตอมกับปิ่นไปยืนรอตรงประตูทุกคนเดินไป bye bye น้องเอาของขวัญได้แล้วก็ bye bye
bye
bye bye ด้วย
bye ด้วยเหรอวันนี้ AR ไม่มาที่ฉันทำให้ทุกอย่าง พรุ่งนี้โดนด่าฉ่ำ
ไม่เป็นไรนะ
ก็เดี๋ยว bye bye น้องให้ของขวัญอะไรเสร็จแล้วก็รบกวนเดี๋ยวต้อง move ของนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บเก้าอี้แล้วก็คืนฮอเขา
เราเก็บให้เขาด้วย
มันมาเล่ามาเล่าให้ฟังแบบว่าตอนที่ต้องคิดเลยแล้วมันเอายาหมองมานั่งดูๆมันทำไม่ไหว
อันนี้แหละค่ะข้างหลังนี่แหละ ของพี่เขาแล้วค่ะ ของพี่เขานะคะมะลิ พี่ follow IG เราแล้วนะ
ร้อนไหม
อย่าบอกพี่ตอมนะ ไม่บอกอย่าบอกพี่ตอมนะ
ไม่ทันเลยนะเป็นแฟน
ว้าว
ตอมตอม พี่ Nut ไม่ออกจากบ้านเลยออกมาหาหนูเนี่ย
จำได้ไหม
ก็พี่ Nut Viriya ไงที่เรียกในไลฟ์อ่ะที่ในไลฟ์อ่ะ Nut Viriya อะ
Nut Viriya
อ่ะยืนเรียงกัน
จำได้ไหม ที่
ไปวันนี้เป็นผู้หญิง ผมยาวอ่ะ
เอาหมายถึงว่าคนที่ชื่อ Nut Viriya เหรอ
ใช่
หนูไปส่งใหม่แล้วนึง
หนูส่งผิดคนน่ะ
รู้เลยนะ
ล่าสุดที่พี่ไปเปย์หนูอยู่อะ
หนูไปส่งใหม่
หนูไปส่งใครอ่ะ
ไม่ได้ดูแล้วเนี่ย
หนูส่งผิดคนอ่ะ
ชื่อนัทเหมือนกัน
โห